สวัสดีครับกับผมนายบึงการพงบุตรกำนันตำบลบุเปือย บ้านเกษตรสมบูรณ์หมู่เจ็ดอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้นะครับได้มา ปลูกผัก สวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่สองนะครับรอบที่แรกก็ผ่านไป พ่อแม่พี่น้องก็ปลูกผักทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อลดต้นทุน ในหมู่บ้านนะครับปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ทุกอย่างนะครับที่ที่ปลูกได้ที่มีนะครับ รอบที่สองนะครับก็ได้มาติดตามผลงานและก็จะมาปลูกเพิ่มอีกในรอบสองนะครับ วันนี้ก็มี ชาวบ้านนะครับ ได้มาปลูกร่วมกันหลายคน ครับในระยะแรกก็ได้ปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้ในเป็นแปลงนะครับแล้วก็ใส่กระถางนะครับ วัสดุที่หาง่ายเช่น ยางรถยนต์นะครับ เป็น มารอบที่สองจะมาปลูกใน ในหลุมพอเพียงนะครับ ในหมู่ตามหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียง ปลูก ระยะแรกก็ปลูกบ้านผู้นำก่อนนะครับถึงจะขยายไปตามหมู่บ้านให้ครบทุกหลังคาเรือนนะครับ
สวัสดีครับกับผมกิติพจน์เจริญทัศน์เป็นพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลบุเปือยซึ่งเป็นตัวแทนที่จะนำเสนอการทำหลุมพอเพียงซึ่งได้อบรมมาจากวัดป่านาคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น ต้นแบบที่การทำหลุมพอเพียงนี้ ซึ่งการทำหลุมพอเพียงนี้ ก็จะมีองค์ประกอบไปด้วยหนึ่งการรองพื้นด้วยใบไม้ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีใบไม้เราก็สามารถใช้ฟางแทนได้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ การนำดินกลบนะครับ ซึ่งกำลังทำกันอยู่ตอนนี้ครับ แล้วองค์ประกอบของต้นไม้ทั้งหมดก็จะมีหนึ่ง พืชพี่เลี้ยงหนึ่งต้น แล้วก็พืชยืนต้นสี่ พืชฉลาดห้าแล้วก็พืชปัญญาอ่อนสิบนะครับ ซึ่งเราที่จะนำมาตอนนี้ก็คือ พืช พี่เลี้ยงเราก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ แล้วก็พืชยืนต้นเรา ซึ่งเรานำมาประยุกต์ใช้เราจะใช้เป็นพืชระดับกลางนะครับ เป็นไม้ผลแทน แล้วก็ ต่อไปด้วย พืชฉลาดเราก็จะเป็นพวกมะละกอ แล้วต่อไปก็จะเป็นพืชปัญญาอ่อนนะครับ เราก็จะเป็นพวกไม้เลี้ยดินก็จะเป็นพวกหอมต่างๆนะครับ เป็นพวกกะเพรา